ยมากไถ่รูปพี่หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนูว่าไงนะคะป้าป้าเราแค่ถามดูบางอย่างทำไม่พูดก็ไม่มีใครว่าอโอ้ยเอาเธอจ้าคนเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว,ว่าแบมให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายถ้าจนดูไร้ค่า,าป้ารู้ไหม ความคิดแบบเนี้ยแหละที่ทำให้ผู้หญิงดูไรคะ่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีชิดนะถึงจะดูมีค่าอ๋ออยากจะอ,อาเกียนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพศทอมองเป็นแฟชั่นเนาะอย่าไปคิดต่ำตมนี่แกกิริยาสอดถึงสก,กุล เราจะทำตัวแบบสผุนต่อให้ใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออได้เด็กสมัยนี่จืดป่วยมากก็หุบปากมารยาทรู้จักไหม